สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการใช้ Magic Pen กันนะครับ ก่อนอื่นวิธีใช้ก็คือ พิมพ์วันนี้นะครับ พิมพ์ตัวหนังสือเนาะ พิมพ์ตัวหนังสือ นี่พี่ใช้เป็นโปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรม activinspire นะครับเนี่ยพี่เอาคีย์บอร์ดออกมาให้ดูเลยอะ พิมพ์ตัวหนังสือเขียนว่า เหมือนเดิมก็ได้นะครับ TYIP แล้วก็ พี่จะเขียนว่า cat ด้วยกัน cat cat boot นี่นะครับ พี่ไม่รู้นะว่าแปลว่าอะไร แต่พี่ลองเขียนไว้ก่อน จากนั้นกดนี่ครับ กด enter โอเคได้เลย เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่ Shapes Tool นี่พี่ใช้เป็นโปรแกรม activinspire นะ ถ้าเกิดใช้โปรแกรมอื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้เลือกอันที่เป็นมนๆสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดขาวทั้งสองอันเลย โอเค แล้วก็ เลือกตำแหน่งของ Cat Boot สมมุติพี่ให้อยู่ตรงกลาง จากนั้นก็เข้า Shape Tool เหมือนเดิม แล้วก็คุมมันไปเลยครับ คุม Cat Boot เลย โอเค พอคุมแล้วนะครับ ก็กดคำว่า View แล้วก็ Browser นะครับ โอเคครับ เมื่อกด View แล้ว Browser แล้วก็จะให้กดตรงนี้นะครับ อันแรกเลย แล้วก็กด Shapes ให้ ขึ้นมาที่ Top Layer อย่างนี้ครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็จะ ไปกดตรง Magic Pen ที่ แล้วก็กด Magic Pen ที่ Tool นะครับ แล้วก็กด เอ้ย ชื่อ Magic Ink อ๋อ ชื่อกด Magic Ink แล้วก็ระบายสีตรงนี้เลยนะครับ บริเวณ ที่เราเขียน Magic Hat แต่ขั้นตอนนี้ให้เด็กระบายนะครับ ให้เด็กระบายสีอย่างนี้เลย เห็นไหม มันก็จะได้เป็น Magic Boot Cat Boot อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พี่ไปก่อนนะ